สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน จริงๆแล้วผมก็อยากจะไลฟ์สดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่พร้อมด้วยเรื่องของ หนึ่งก็คือยังไม่เคยไลฟ์สดนะครับ แล้วก็สองก็คือว่า สถานที่อยู่ตรงเนี้ยมันค่อนข้างจะอยู่ห่างไกลจาก สัญญาณโทรศัพท์ คิดว่าอาจจะ เปิดไลฟ์สดแล้วอาจจะมีสะดุดมีอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่มี Wi-Fi ก็ อันนี้ก็เหมือนกับการฝึกที่จะทำไลฟ์สดแล้วกันนะครับ ถ้ามีโอกาสวันข้างหน้าก็อาจจะได้มีการไลฟ์สด พูดคุยกับเพื่อนๆ ทางบ้านโดยตรงเลยนะสดเลยอะไรอย่างนี้ แต่ว่าวันนี้ก็ถือโอกาสที่จะ มาเล่า เรื่องที่ เคยเล่าให้กับลูกสาวฟังแล้ว ลูกสาวก็มีความประทับใจแล้วก็บอกว่าพ่อทำเลยเรื่องนี้คือให้มาเล่าต่อใน YouTube นะครับ เพื่อเผยแพร่ให้กับ เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ เรื่องก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ พระพุทธศาสนานะครับ ในประวัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ว่า ตอนที่เล่านี้ก็เป็นตอนที่เดี๋ยวผมตัดมาตอนหนึ่งก่อนก็คือตอนที่ชื่อว่า นางคุชุตลานะครับ นางคุชุตลาเนี่ยก็เป็นหญิงรับใช้นะครับ เป็นหญิงค่อม คอยรับใช้ เป็นสาวใช้ของนางสามาวดี ส่วนนางสามาวดีก็เป็น ภรรยานะครับ เป็นมเหสีของ พระมหากษัตริย์ เดี๋ยวจำชื่อไม่ได้ซะละ พระเจ้าอุเทนนะครับ เป็นพระมเหสีของพระเจ้าอุเทน พระเจ้าอุเทนเนี่ยมีพระมเหสีด้วยกัน3องค์ด้วยกันนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือว่า นางสามาวดี แล้วก็นางสามาวดีเนี่ยก็ มีหญิงรับใช้ซึ่งเป็นหญิงหลังค่อมเนี่ยนะครับ ชื่อนางคุชุตรานะครับ ทีนี้ <coughs> เรื่องของนางคุชุตรานี้ก็มีเรื่องที่น่าสนใจอยู่ที่ว่า นางเนี่ย ได้มีโอกาสฟังธรรมของพระพุทธเจ้านะครับ ก่อนหน้านี้นางจะมีหน้าที่ในการไปซื้อดอกไม้ มาให้กับ นางสามาวดีนะครับ ก็คือพระเจ้าอุเทนเนี่ยส่งมอบเงินให้กับ นางคุชุตรา ให้กับนางสามาวดีแหละ แต่ว่าบอกว่าเนี่ยเงิน5กหาปณะเนี้ยก็คือว่าให้ไปซื้อดอกไม้ มามอบให้กับนางสามาวดีเพื่อที่จะใช้ประดับ แล้วก็ สมัยก่อนก็อาจจะ ใช้กลิ่นหอมของดอกไม้พวกดอกมะลิอะไรต่างๆนี้ ในการแทนเครื่องหอมต่างๆนะครับ ส่วนนางคุชุตรานี่ก็เมื่อได้เงินไป5กหาปณะแล้วเนี่ยก็ แม้มไว้2กหาปณะนะครับ คือไปซื้อแค่3กหาปณะ ไปซื้อจากบ้านของนายมาลานะครับ ก็พอดีวันหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงเสด็จมาณ บ้านของนายมาลานะครับ นายมาลาก็เลยบอกนางคุชุตราว่าเดี๋ยวรอก่อนนะ เรามีงานสำคัญก็คือต้อง ถวายภัตตาหารแก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนนี้ไม่มีเวลาที่จะจัดดอกไม้ขายดอกไม้ให้หรอก ให้นางยืนรอก่อน ในจังหวะนั้นน่ะ หลังจากที่พระพุทธองค์ทรงทำภัตกิจเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ ทรง อะไรนะเรียกว่า เทศนาสั่งสอนนายมาลา ซึ่งนางคุชุตราก็ได้ ยืนแอบฟังอยู่ทางด้านหลังนะก็ได้ยินหมดเลย พอได้ยินแล้วก็เกิดความเลื่อมใสมีศรัทธาจนกระทั่งตนเองนั้นสำเร็จเป็นพระโสดาบัน พอสำเร็จเป็นพระโสดาบันแล้วก็ บอกกับนายมาลาว่าวันนี้ขอซื้อดอกไม้5กหาปณะ นายมาลาก็จัดให้ไป เมื่อกลับมาถึงพระตำหนักแล้วก็เอาดอกไม้ มาให้กับนางสามาวดี นางสามาวดีก็ แปลกใจทำไมวันนี้ถึงได้ <coughs> ดอกไม้เยอะจังนะครับเยอะกว่าวันก่อนๆก็เลยได้สอบถามพอสอบถามแล้ว นางคุชุตราก็ เล่าความจริงให้ฟังทั้งหมดเลยว่าที่ผ่านมานั้นนางได้ เบียดบัง กหาปณะของ นางสามาวดีไว้ทุกวันเลยวันละ2กหาปณะ ส่วนวันนี้ได้ไปฟังธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วไม่สามารถที่จะโกหกได้อีก ก็เลยซื้อมา5กหาปณะ นางสามาวดีเนี่ยได้ยิน แบบนั้นแล้วก็ไม่ได้โกรธครับไม่ได้โกรธ นางคุชุตราแต่กลับ มีความยินดีนะต้องการที่จะให้ นางคุชุตราเนี่ย เทศนาเอาคำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยมาเทศให้กับนางแล้วก็หญิงรับใช้อีก500คนเนี่ย499คนนะมีนางมีหญิงรับใช้อยู่500คนรวมนางคุชุตราด้วย ก็ต้องการให้เทศให้ฟังทีนี้ก่อนเทศก็ให้ไปอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วก็ยกนางไว้ในที่ตำแหน่งที่สูงก็นั่งบนธรรมาสน์อะไรประมาณนั้นแต่ก็อาจจะไม่ได้เป็นธรรมาสน์เหมือนอย่างที่อะไรล่ะธรรมาสน์เทศเหมือนอย่าง ของเราในปัจจุบันนี้นะไม่ถึงขนาดนั้นอาจจะเป็นโต๊ะเป็นตั่งอะไรต่างๆยกนาง ให้ไปอยู่ในที่สูง แล้วนางทั้งหมด500คนรวม นางสามาวดีด้วยก็ฟังเทศ จากนางคุชุตรานะ นางคุชุตราก็เป็นผู้ที่มีปัญญาดีสามารถจดจำ คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้หมดทุกคำสอน จากนั้นก็ เอามาบอกกล่าว เอามาเทศต่อนะเทศต่อให้กับนาง สามาวดีกับหญิงรับใช้ ทั้งหมดก็สามารถที่จะบรรลุเป็นพระโสดาบันได้ด้วยกันทั้งหมดเลยนะหลังจากที่ฟังธรรมจบครับ จากนั้นเนี่ย เมื่อนายมาลาได้นิมนต์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มารับพันธกิจที่บ้านอีก ซึ่งก็จะให้นางคุชุตลานี่แหละเข้าไปฟังธรรมแล้วกลับมาเล่าให้ฟังอีก ให้กับ นางสามาวดีแล้วก็หญิงรับใช้ทั้งหมดฟัง ธรรมอยู่อย่างนี้เป็นประจำนะ ซึ่งในตอนหลังเนี่ย บุพกรรมเก่าของนางสามาวดีแล้วก็หญิงรับใช้ทั้งหมดเนี่ย ก็ทำให้ ต้องถูก พระมเหสีอีกองค์หนึ่งนะที่อิจฉาเป็นคู่แข่งกันเนี่ยนะลอบ หลอกให้เข้าไปอยู่ในห้องแล้วก็ จุดไฟเผาพร้อมกันทั้งหมดเลยทั้ง501คนก็เสียชีวิตทั้งหมด ในกองเพลิงนะในพระตำหนัก ก็ เรื่องนี้ สมเด็จพอพระภิกษุทั้งหลาย ก็ได้ยินข่าวแล้วก็ได้พูดกันว่าทำไมนางก็เป็นผู้ที่ ประพฤติดีปฏิบัติดีทำไมถึงต้องมา จบชีวิตลงอย่างน่าเศร้าแบบนี้อะไรอย่างนี้ ก็องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ได้มาอธิบายถึงบุพกรรมเก่าของ นางสามาวดีแล้วก็ นางคุชุตลา <coughs> ให้ฟังว่า ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย นางสามาวดีเองก็เคยเกิดเป็น พระชายาของพระเจ้าแผ่นดินนะครับ แล้วก็บังเอิญว่ามีอยู่วันหนึ่งเนี่ยในช่วงของหน้า หนาวนะก็นางก็ได้ไปอาบน้ำในที่ท่าน้ำ แล้วในวันนั้นน่ะ ก็เกิดเมื่อขึ้นมาก็เกิดลมพัดแล้วเกิดอาการหนาวก็เลยจุดไฟ เพื่อที่จะ อาศัยความร้อนจากกองไฟเพื่อผิงไฟให้คลายหนาว บังเอิญว่ามี พระ ปัจเจกพุทธเจ้านะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งท่านได้เข้านิโรธสมาบัติอยู่ในพงหญ้านั้น เมื่อ ไฟมอดหมดแล้วเนี่ย นาง สามาวดีพร้อมด้วยบริวารเห็นเขาก็ตกใจ เพราะว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์นี้ก็เป็นพระอาจารย์ของพระสวามีด้วยนะ ก็กลัวจะมีความผิดก็เลยช่วยกันไปหาฟืนมาสุมใหญ่เลย มาสุมไฟแล้วก็จุดไฟเผารอบที่สองเพื่อหวังที่จะทำลายหลักฐานนะ แต่ว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านเข้านิโรธสมาบัติไม่ว่าอะไรก็ไม่สามารถที่จะ ทำร้ายทำอันตรายท่านได้นะเมื่อท่านออกจากนิโรธสมาบัติแล้วก็ ไม่ได้เป็นอะไร แต่ว่าบุพกรรมครั้งนั้นนะก็ทำให้นางต้องตกนรก อยู่เป็นเวลานานนะเกิดมาก็ถูกเขาจับเผาไฟจนเสียชีวิตนี้ตายมาหลายหลายชาติแล้ว ซึ่งชาตินี้ก็เป็นชาติสุดท้ายที่นางสามาวดีและเหล่าบริวารรวมทั้งนางคุชุตราจะต้องถูกไฟเผาไฟคลอกจนกระทั่งเสียชีวิตนะครับ ส่วน นางคุชุตราเนี่ย ก็เป็นผู้ที่มีปัญญาดีแต่ว่า ทำไมถึงหลังค่อมแล้วก็ทำไมถึง ต้องเกิดมาเป็นสาวใช้เขา พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสเล่าให้ฟังในอดีตชาติว่า นางคุชุตราเนี่ย เคยเกิดเป็นลูกสาวมหาเศรษฐีนะ แล้วก็ วันหนึ่งเนี่ยมี พระอรหันต์นะซึ่งร่างกายของท่านพิการเนี่ย ก็เดินมาบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านนะนางก็ด้วยความไม่รู้นะ ก็ได้ เลียนแบบเดินหลังค่อมเลียนแบบท่านนะครับอันนั้นก็เป็นบุพกรรมที่ทำให้จะต้องเกิดมาเป็นหญิงค่อมอยู่500ชาตินะครับ แล้วก็ส่วนที่ว่าทำไมถึงมีปัญญาดีเนี่ยก็คือ มีอยู่ครั้งหนึ่ง มีพระอรหันต์ท่าน ได้ มาบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านนะ ก็ นางเห็นอากัปกิริยาของท่านก็คือว่าในบาตรเนี่ย ได้รับข้าวสุกมาซึ่งร้อนนะเป็นข้าวสุกที่ชาวบ้านใส่มาเนี่ย ก็ร้อนที่ก้นบาตร พระท่านก็จะสลับมือสลับไปสลับมาเพราะว่ามันเกิดความร้อนนะครับ ด้วยปัญญาของนางเนี่ยก็เห็นว่าพระท่านร้อนก็เลยได้ ถวาย กำไลที่ทำจากงาช้างนะ ให้กับพระอรหันต์รูปนั้นนะครับ ก็ด้วยอานิสงส์ของการถวายกำไล งาช้างครั้งนั้นก็ทำให้นางเนี่ยเกิดมา แต่ละชาติก็เป็นผู้ที่มีปัญญาดีมีความจำดีเป็นเลิศนะครับ ส่วนเรื่องที่ ต้องเกิดมาเป็น <coughs> หญิงรับใช้เนี่ย เรื่องก็มีอยู่ว่านางเองได้มีเพื่อน อยู่ คนหนึ่งนะเพื่อนอันนี้ก็เป็นเพื่อนผู้หญิง ก็วันหนึ่งเนี่ยเพื่อนก็ มีอุปนิสัยที่จะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ก็ได้ไปออกบวชนะ ออกบวชเสร็จก็บำเพ็ญเพียรจนกระทั่งได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ วันหนึ่งก็มาเยี่ยมนางหลังจากที่สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ยนะครับ กลับมาเยี่ยมนางซึ่งนางก็ไม่รู้ว่าเนี่ยเพื่อนได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ได้เดินเข้ามาในห้อง <coughs> จังหวะนั้นนางกำลังแต่งตัวอยู่กำลัง จะหวีผม ก็เลยชี้ไป นั่งอยู่ที่หน้ากระจกนะแล้วก็ชี้ไปที่หวีที่อยู่ที่ไกลอีกที่หนึ่งแล้วก็บอกให้เพื่อน ซึ่งเป็น พระอรหันต์เนี่ยหยิบหวีให้ ซึ่งเพื่อนที่เป็นพระอรหันต์เนี่ยท่านก็ เป็นพระภิกษุณีนะแต่ว่าท่านสำเร็จเป็นพระอรหันต์ ท่านก็พิจารณาว่านางได้ทำ กรรมหนักเสียแล้วนะ ก็คือถ้าหากว่าเราไม่หยิบให้ นางก็จะโกรธ อาฆาตก็จะมีบาปหนัก ส่วนถ้าหยิบให้ก็จะทำให้นางนี้ต้องเกิดเป็นหญิงรับใช้ถึง500ชาติ แต่เมื่อพิจารณากรรมดูแล้วเนี่ยการเป็นหญิงรับใช้ ก็ถือว่ายังเป็นกรรมที่เบาอยู่ พระอรหันต์รูปนั้น พระภิกษุณี ซึ่งเป็นพระอรหันต์รูปนั้นท่านก็เลย ตัดสินใจหยิบหวีส่งให้ ก็อันนี้ก็เลยทำให้นางที่ต้องเกิดมาเป็น หญิงรับใช้เขานะอยู่500ชาติ อันนี้ก็เป็นเรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับพุทธประวัตินะแล้วก็เป็น หญิงที่เกิด ขึ้น ในช่วงนั้นในช่วงเดียวกับพุทธองค์นะก็ ถึงแม้ว่า ท่านจะ ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันแต่ว่าก็ยังต้อง มีกรรมมีอะไรที่จะต้อง ชดใช้หรือว่ารับกรรมกัน ไปจาก การที่กระทำ จากสิ่งที่ ตนเองไม่มีปัญญาที่จะรู้แยกแยะได้นะครับ จากเรื่องเล่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมก็ได้มาสังเกต พระ อริยสงฆ์บางรูปในปัจจุบันนี้นะครับที่เขาบอกว่าท่านได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว อย่างเช่นหลวงปู่บุตรดาอย่างเงี้ยนะครับว่าทำไมท่านจึงไม่ค่อยอยู่คลุกคลีกับหมู่คณะ เหตุหนึ่งเนี่ยก็ผมคิดว่านะอาจจะเป็นเพราะว่าท่านอาจจะมีเมตตาว่า หากท่านอยู่ คือท่านชอบธุดงค์มากนะครับ ธุดงค์จนกระทั่งท่านอายุมากจนกระทั่งธุดงค์ไม่ไหวเนี่ยจึงได้มา จำพรรษาอยู่ที่วัดกลางชูศรีที่สิงห์บุรีนะครับ คือลักษณะของท่านก็คือว่าท่านชอบธุดงค์การธุดงค์ก็คือเหมือนกับการหลีกเลี่ยงจากหมู่คณะ แต่นี้ การที่อยู่กับหมู่คณะเนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียตรงที่ว่า หากใครรู้ว่าท่านเป็นพระอรหันต์หรือว่าเป็นพระอริยบุคคล ก็ไม่ล่วงเกินไม่ ทำสิ่งที่ไม่บังควร ต่อท่าน แต่ถ้าเกิดว่า บางคนไม่รู้ไม่ทราบ ได้ไปล่วงเกินหรือว่าไปทำอะไรที่ไม่ดีไม่ควร ไม่เหมาะสม ก็จะทำให้เกิดบาปอกุศลต่อคนคนนั้นอย่างมากนะ อันนี้ก็ คิดไปในใจเองว่า ท่านอาจจะมีเมตตาตรงนี้ก็เลยไม่อยากจะอยู่กับหมู่คณะ จำนวนมากเพื่อไม่ให้เกิด บาปอกุศลต่อคนที่ ยังมีปัญญาน้อยไม่เข้าใจเกี่ยวกับ เรื่องพวกนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวที่ว่าคนเราเนี่ยบางคนจะมีอุปนิสัยที่ ปากไวชอบใช้คนอื่น อันนี้ต้องระวังให้ดีระวังให้ดีว่าไอ้ความปากไวของเราเนี่ยไปใช้คนที่เขา มีศีลมีธรรมสูงกว่าเราเนี่ยโอ้โหมันบาปหนักนะบาปหนักมาก โดยเฉพาะสามีภรรยากันเนี่ยนะครับ ภรรยาบางท่านเนี่ยก็คือเป็นคนที่ชอบ อะไรอ่ะใช้งานสามีหรืออะไรเงี้ยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะถึงแม้ว่า จะบอกว่าเอ้ยฉันก็ทำงานมาเหนื่อยหรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็ให้ระวังถ้าเชื่อก็ให้ระวังถ้าไม่เชื่อก็ตามใจก็ทำต่อไปนะครับ อันนี้ก็เรื่องเกี่ยวกับนางคุชิตราก็จบเพียงแค่นี้หากว่าได้รับการตอบรับที่ดีหรือว่ามีเพื่อนๆท่านใดสนใจ กันอยู่พอสมควรเนี่ยก็จะหาเกร็ด เกี่ยวกับพุทธประวัติ เรื่องของบุคคลต่างๆในพุทธประวัติ เอามาเล่าสู่กันฟังอีกนะครับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผมฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ